กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง Tomza Panning Show มารายงานตัวครับผมมาพ่อแม่พี่น้อง อ่าด้านขวาเป็นลูกชิ้นเนื้อเอ็นเนาะด้านซ้ายเป็นหมูเอ็นพ่อแม่พี่น้องลุยกันเลยดีกว่ากับน้ำจิ้ม น้ำจิ้มมะขามเปียกเนาะพ่อแม่พี่น้อง คนๆน้ำจิ้มต้อมชอบ ต้อมชอบน้ำจิ้มนี่ตีรสตีมันจะมี หวานน้ำแล้วก็ส้มตามเผ็ดน้อยๆพ่อแม่พี่น้องเนาะ ส้มมะขามมะขามเปียกนี่ถึงว่าล้ำได้ล้ำว่าพ่อแม่พี่น้อง ขออนุญาตลุยเลยพ่อแม่พี่น้องเมื่อนานได้กินเตีย อู้ยพ่อแม่พี่น้องช่ำๆ อืม อืม วันนี้มีคนมาแจวเหลือนักพ่อแม่พี่น้อง เอ็นหมูซิบเอ็นเนื้อซิบพ่อแม่พี่น้อง ปกติน้ำจิ้มจี้จะหวานนำพ่อแม่พี่น้อง วันนี้เสน่ห์มะขามเปียก มะขามเปียกน่าจะยากใหม่ๆเลยต้มได้กินมะขามส้มอยู่นะ หอมมะขามส้ม อืม บดมาแล้วป่ะแม่พี่น้อง สองสามวันมานี้ หลายจังหวัดฝนตกป่ะแม่พี่น้องของบ้านต้อมก็ตกเหมือนตกน้อยเดียว ตก วันตีกินวันนั้นน่ะป่ะแม่พี่น้อง ตกปอแปะปอแปะคำเดียวก็หยุด อืม หม่อมส้มปะ หม่อมส้ม ปะหม่อมโกงผมไม่ไปน้อง หมามันห่วงที่ผมไม่ไปน้อง ตั้ง ตั้งไฟกับตั้งขยะกินข้าวผมไม่ไปน้องอินดู อืม อืม เสียงออดออดแอดแอดนี่ <laughs> ถ้าเอาต้องไปไปสีครับรองเท้า กีบรองเท้านีบนะแอดออดแอดนะ เสียงเป็นกบห้อง อืม มาแล้วไปเลยเปิดหมอม ลำพังตั๋วเก่า กูวันนี้เอาอาหารให้กินกะกินบ่เสี้ยงกินบ่หมด ปั่นกายอาหารเม็ด สั่งมอมส้มเสน่ากลัวประมาณเป็นน้อง เพราะว่ามอมส้มมีสองตัว ลูกออกมาสองชุดปู๊ดประมาณเป็นน้องเป็นสาวกว่าตัวลูก กะหล่ำปลอดสารนี่ป้อแม่พี่น้อง จะออกจืดจืดจืดแต่แต่ก็หวานน้อยเดียวป้อแม่พี่น้อง ออร์แกนิกของแต่ <laughs> เปิ้นเอามาฝาก บ้านเปิ้นเลี้ยงงัวป้อแม่พี่น้อง แล้วก็เอามงเอามูลน่ะใส่เนาะ ปลอดสาร ร้อยเปอร์เซ็นต์ กะหล่ำปลอดสารนี่กินแล้วรู้สึกรู้สึกดีขนาด วิธีไล่แมลง <laughs> วิธีไล่แมลงจากผักปลอดสารก็ ไปเด็ดใบสะเดามาเนาะ ใบสะเหลียมพ่อแม่พี่น้อง ใบสะเดาเอามาต้มต้มแล้วก็ เอามาฉีดพ่นตามใบตามผักเนาะพ่อแม่พี่น้อง มันจะขมแมลงบ่บ่บ่กินพ่อแม่พี่น้อง กะหล่ำ ถ้าเรากินออร์แกนิกของแต้เนี่ย มันก็จะออกจืดๆจะหวานน้อยๆเป็นบางครั้งก็จะจืดประมาณพี่น้อง จะประมาณนี้กะหล่ำอะ แต่ถ้า ไปกินที่ไหนถ้าออกคิวๆหรือว่าฉุนๆนี่นะประมาณพี่น้อง บาดใจแล้วเนอะประมาณพี่น้อง ต้องย่างกินแล้ว ต้อมก็เคยป้าประมาณพี่น้อง ฉุนๆขมๆมันบ่บ่ถูกอะ กะหล่ำเนี่ย เวลาถ้าเราฉีดอิหยังเข้าไปน่ะป้อแม่พี่น้อง มันก็จะห่อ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 เรื่อยๆเนาะป้อแม่พี่น้องเนาะ มันก็หาก็จะเก็บอยู่ในหั้นน่ะ ถ้าถ้ารสชาติฉุนๆเหม็นๆขมๆนะ ป้อแม่พี่น้องย่างกินเน้อ เอาล่ะป้อแม่พี่น้องเนาะ <laughs> ลำแต่ลำว่าฉุนๆบ้านเฮาก็คิวๆอะนะเนาะป้อแม่พี่น้องกินไปแล้วก็รู้สึกว่าคิวๆผิดปกติ เฮาก็ย่างกินเนาะป้อแม่พี่น้อง เชื่อต้อมเถอะมันบ่ดีต่อสุขภาพแน่นอน มันบ่ใช่รสชาติของกะหล่ำแน่นอนเนาะต้อมนะในฐานะที่ที่ที่ต้อมก็เป็นลูกหลานสวนผักเจ้านายเจ้าหาเจ้าสวนเหมือนกันเนาะป้อแม่พี่น้องสมัยก่อนป้ออุ้ยแม่อุ้ยก็เนี่ยกะหล่ำขายเนาะกะหล่ำผักกาดปลูกพริกปลูกหยังขายสมัยก่อนก็เป็นเอ่อป้ออุ้ยแม่อุ้ยก็ ตื่นแต่เช้าเนาะ เอาพริกไปกองกองละบาทสองบาทป้อแม่พี่น้อง พริกนะพริกกองละสองบาท กองละบาทก็มี เนาะแล้วก็กะหล่ำก็หัวละสองบาทห้าบาท แปดบาทสิอุ้ย สมัยก่อนนี่หัวแปดบาทก็สิบบาทนี่ป๊อดหัวนึกว่าใหญ่อะป้อแม่พี่น้องต่อเอี้ยสมัยก่อนนะป้อแม่พี่น้องเนาะถ้าได้ถ้าถ้าหัวแปดบาทสิบบาทเนี่ยหัวใหญ่ตึงหัวใหญ่แต่ใหญ่ว่าเนาะแต่ส่วนมากก็จะเป็นหัวเต้าอี้ปกติป้อแม่พี่น้องก็จะเป็นหัวสามบาทห้าบาทเนาะป้อแม่พี่น้อง กะหล่ำ ก็ประมาณนี้เนาะป้อแม่พี่น้องแล้วก็อาทิเจรู้นี่มาฝากก็ต้องกราบขอขอบคุณหลายๆเน้อเนาะออร์แกนิกของแต้ป้อแม่พี่น้องเพราะว่าต้องคุ้นเคยกับกะหล่ำตั้งแต่ละอ่อน กะหล่ำออร์แกนิกปลอดสารแท้ๆกับรสชาติที่ป้อแม่พี่น้องเนาะมันก็จะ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 มีประโยชน์เนาะป้อแม่พี่น้องแต่แต่กะหล่ำดิบนี่ก็ก็มันจะมีมันจะมีถ้ากินดิบนี่ก็จะมีเอ่อ เอ่อกินหนักๆก็จะมีเสียน้อยเนาะป้อแม่พี่น้องก็ลองไปอ่านพอเสิร์ชพอ Google เนาะป้อแม่พี่น้องแต่เฮาก็กินในในในปริมาณที่พอเหมาะพอดีพอควรเนาะมันก็เป็นประโยชน์ต่อร่างกายป้อแม่พี่น้องเนาะขึ้นชื่อว่าผักมีประโยชน์ต่อร่างกาย ก็ โอเคครับผมเนาะป้อแม่พี่น้องคลิปนี้ก็อิ่มแต่อิ่มว่า ก็เดี๋ยวก็ต้องเอาเข้าให้มอมแมมก่อนเนาะเดี๋ยวมันกลัวมันจะไปคบกันป้อแม่พี่น้องเอ็นดูนะตึงสองฝ่ายเนาะต่างคนต่างหิวเนาะป้อแม่พี่น้องเนาะ เอออย่างหมอมโกงน่ะก็หิวจัดเลยขนมเส้นข้าวเปล่าอะหยังข้าวเหนียวเปล่าๆก็เอาฮื้อก็กินพ่อแม่พี่น้อง เอ่อเส้นอะหยังเส้นบะหมี่เส้นหยังที่ต้มเหลือต้มจะเอามาฮื้อป๋าน่ะ ต้มเอาลองฮื้อพอกินหมดพ่อแม่พี่น้องสุดท้ายก็ต้องฮื้อหมดเพราะว่าด้วยความหิวอะเนาะกินหมดพ่อแม่พี่น้องก็อินดูแต่อินดูว่า แหมยางหมอมโกงต้องบ่ฮู้ว่าบ้านอยู่ตะแดแต่หมอมส้มอะบ้านอยู่ตั้งลุ่มอ่าง ถ้าหม่อมโกงถ้าต้อมฮู้ว่าบ้านอยู่ใดต้อมก็จะไปฮื้อฮื้อตาหั้นน่ะเนาะ อาจจะเป็นหมาฮ้างหมาป่าหมาเฝ้าสวนนี่แหละพ่อแม่พี่น้อง น่าจะนะน่าจะประมาณนี้แต่ต้อมบ่ฮู้ว่าสวนไหนอะถ้าฮู้ก็จะเอาไปฮื้อเนาะพ่อแม่พี่น้อง เอออินดูพ่อแม่พี่น้องมันผอมแล้วมันก็ถ่ายบ่ได้ก็ ซี่โครงข้างนี่ก็ขึ้นกระดูกตลอดเนาะถ้าต้อมถ่ายหมอมโกงอะเนาะ ก็ก็อินดูแล้วก็บ่ฮู้ว่าจะยะจะแดเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็โอเคครับผมเนาะคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลำลาไปก่อนเนาะก็บรรยากาศก็บรรยากาศหน้าหนาวจะเข้าหน้าแล้งพ่อแม่พี่น้องตึงว่างามแต่งามว่าบรรยากาศอู้เนาะ เมื่อกี้ก็มีหลายท่านแจวเรือขึ้นไปอ่า อ่างช่วงที่สองบ่ก้องถึงอ่างช่วงช่วงที่สองอ่างช่วงที่สองจะใหญ่กว่าอ่างนี่สองเต้าพ่อแม่พี่น้องช่วงที่สองนี่จะใหญ่ขนาดแล้วก็เลยช่วงที่สองไปก็จะเป็นต้นน้ำพ่อแม่พี่น้องก็จะมีแม่น้ำสองสายสามสายก็ก็แล้วแต่ว่าจะไปสายไหนเนาะก็จะเลาะไปเรื่อยๆตามภูเขาเนาะน้ำก็จะตื้นตื้นตื้นไปเรื่อยๆป่าก็จะรกทึบไปเรื่อยๆเนาะพ่อแม่พี่น้องก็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  ก็ตื่นเต้นก็งามก็ดื่มด่ำกับธรรมชาติเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็โอเคผมก็ต้องขอตัวลำลาไปก่อน ถ้าจะเป็นมาสวนนะบนเนาะต้องว่านะเนาะ ป้ากันคลิปหน้าเนาะพ่อแม่พี่น้องมาลุ้นกันว่าจะเป็นเมนูอะไรยังสำหรับคลิปนี้ Tomza Panning Show ก็ต้องขอตัวลำลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนนะครับกราบสวัสดีครับผม